นี่นะคะ วันนี้เราจะ หาของกิน จากตู้เย็นของเรานะคะ นี่จำได้ไหมวันนั้นนะคะ น้ำพริกกะปิที่ตำไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอามากินกับอ่าเห็ด เห็ดคั่วน้ำปลาหรือว่าเห็ดแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวป้าจะทำให้ดูนะเห็นไหมไม่ดำเลยนะคะ เห็นไหมสียังแบบว่าน่ากินอยู่เลยนะคะ ขนาดหลายวันแล้วนะก็ใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คือเรามีอาหารที่แบบว่า เอ่อหูผักผักป้าเพรชชี่จะค่อนข้างเยอะ ที่เราซื้อมาค่ะ ออกไปข้างนอกอะ่ะ เมื่อวานเนี่ย นี่ลุงคิดมันมีนี่ด้วยนะคะ นี่ มีหมูปิ้ง มีปลานะคะ แล้วก็มีแกงที่เรา ใส่ซองฟิตเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ มีเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ เด็ดๆทั้งนั้นคือนี่ค่ะ นำเสนอ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะอธิบายให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกับลุงคิด แต่ต้องอธิบายก่อนว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเล่นยังไงถ้าป้าก็ทำความเข้าใจมาได้วันสองวันแล้วแหละ เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะคะ เพราะว่าจะได้อธิบายถูกเนาะ คือมันแก้เหงาได้มันเป็นกิจกรรมในครอบครัวดีมากเลยนะคะ ป้าเพรชชี่ขอขอ ยืนยันนะคะ ส่วนรายละเอียดไง เดี๋ยวเราจะจะทำบอกอีกทีนะคะ ว่าตัวนี้เขาเล่นยังไงเดินยังไงวิสนุกค่ะ สนุกทำให้เราไม่อยากออกนอกบ้านเลยค่ะ เพลินเลยนะคะ ช่วงกักตัวหรือว่าช่วงไม่อยากออกข้างนอกกันนี่ค่ะ ซื้อมาเลยค่ะ สั่งมาเลยนะคะ เล่นกับครอบครัวกับลูก ฝึกสมองฝึกอะไรได้ดีมากเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ แกงเป็นแกงวันนั้นนะคะ แกงหน่อไม้สดนะคะ นี่ค่ะ เราแกงเยอะหม้อใหญ่เนาะ ก็นี่ค่ะ จะอ่ะ อุ้ย เราจะเอาเอาออกมาทำกินกันนะคะ ก็นะคะ ของมีทั้งกุ้งมีอะไรนะคะ ไก่ซื้อมาที่ว่าจะต้มก็ยังไม่ได้ต้มนะคะ อาจแข็งไว้ น่าจะพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้น่าจะได้ต้มแล้วล่ะ น่าจะได้เลิกแล้ว ลุงคิดบอกว่าให้ต้มพรุ่งนี้นะคะ เพราะลุงคิดต้องไปต่อยกระบี่กระบองมาแล้วจะจะได้กินแซ่บกินนัวนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เราต้องจัดนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่ามีหมูปิ้งแล้วใช่ไหม ก็ต้อง มี อ่า นี่ค่ะ ตำมะละกอนะคะ จัดเลยวันนี้ มะนาว น้ำมะขาม น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงนัว ตามชอบเลยนะคะ ชอบให้น้ำเยอะๆนะคะ ก็ใส่น้ำมะขามเยอะๆนะคะ ส้มตำ โอเค ไอ้ไอ้นั่นยังอุ่นอยู่ ปลากับไข่เจียวปูวันนั้นนะคะ <laughs> เผ็ด อย่าลองนะ
Oh, you record already?
เออฮะ
Oh.
เก็ตเปิดแล้วนะ เออฮะ ต้อง careful นิดหนึ่งนะ โอเคนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีอุ่นอยู่นะคะ คือตอนนี้เหมือนเป็นช่วงเคลียร์ตู้เย็นเราแล้วนะคะ อาหารเยอะมากเลยนะคะ ขนาดเคลียร์นะคะเนี่ย เออดีนานๆเคลียร์นะคะ อาหารเยอะดี ตอนนี้ก็มีปลากำลังอุ่นอยู่ มีปลาแล้วก็ไข่เจียวปู
Oh yeah.
วันนั้นน่ะ
Good.
ก็ยังอุ่นอยู่ ตอนนี้ก็กินรอไปก่อนนะคะ แกงอ่ะ แกงหน่อไม้สดใส่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต กินก่อนนะคะ มากินข้าวเย็นไปด้วยกันค่ะ มีหมูปิ้งด้วยลุงเคส อันนี้ไม่น่าจะมีอันนั้น
Ah. Don't ask me to finish the clip, it's too much to talk.
<laughs> คุณคิดบอกว่าวันนี้ไม่ขอปิดคลิปแล้วกันนะ เพราะว่าอาหารเยอะเหลือเกิน กลัวจำไม่ได้นะคะ ก็ไอ้ต้มส้มไก่นะคะ สรุปลุงจะทำพรุ่งนี้ค่ะ ลุงคิดบอกไก่มีแล้วเนาะ เพราะว่าลุงอ่ะ ไปตีกระบองกระเบิง น่าจะหิวกลับมานะคะ
Mm. Mm.
โอเค
Mm-hmm. It's always good.
อร่อยใช่ไหม
Yeah, yeah.
เราอัดแข็งไว้ค่ะ แกงมันจะได้ไม่เสีย
Hmm.
อุ้ยส้มตำ
Why this is so king?
เหรอ มันมีนุ่มด้วยนี่ มีแบบนุ่มกับแบบ กินไปครึ่งไม้นะ เอา เอา เอาโอนไหม โอนผมอยู่อ่ะ
Okay.
ก็ตอนนี้กำลัง enjoy with Jack Jacksmith
<laughs> Just mate.
อ่าฮะตอนงานเกมมาเดินหมากรุกกับหูแบบชอบมากเลย เดี๋ยวว่าจะอธิบายให้ฟังนะคะ คิดอธิบายเก่งมาก
Queen's Gambit. Mm-hmm. But you learn it. You learn it really quick. Amazing.
คิดบอกป้าเรียนรู้เร็ว
Mm-hmm.
Play ten time lose ten time
I think in six, seven years you can really beat me.
ลุงคิดบอกอีกเจ็ดปีแปดปีคงจะชนะลุงได้ แพ้ตลอดเลยค่ะ เดินตัวนี้แต่ลืมดูตัวนี้เขาก็มากินเราอย่างเงี้ย อืม
Mm.
อืม ลองส้มตำลุงคิด อืมกับสตอเนี่ย โอ๊ยอย่าอย่าอย่า พูดเล่นนะท่าน
Mm, this is good, this one.
เนาะ
You buy from the same shop?
อือฮึ
Oh.
ไม้ละสิบบาท ไปธุระมาเมื่อวานเฮ้ยไม้ใหญ่
Mm.
อันนี้ดอกเมื่อเช้าอะค่ะ ที่เราเก็บกันไปนะคะ ร่วงทุกวัน ดอกแคป่า มันคิดจะคอฟลาเวอร์
How you call the flower? ดอกอะไร
ดอกแคป่า
ดอกแคป่า Mm-hmm.
อาหารเยอะมากเลย อืม ไปดูไข่เจียวปู
Mm-hmm.
โอเค ดีเนี่ย ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดหนึ่งนะลุงคิดอ่ะขยับไป ไม่ ถ้าช้าอีกนิดนิดหนึ่งนะ รับรอง เห็นไหม ไม่ แกง โอเค <coughs> อาหารของเราก็มีส้มตำนะคะ หมูปิ้งนะคะ ปลาย่าง ไข่เจียวปูวันก่อนนะคะ แล้วก็แกงหน่อไม้สดวันก่อนนะคะ มีอันนี้ใหม่นะคะ อันนี้ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ กับอันนี้ใหม่ค่ะ ดอกแคป่า อันนี้ไข่
Mm, what's that?
ไข่
Mm.
ไข่มันเหลือจากอ่าไข่เจียวปูอ่ะ ไข่ ไข่ผู้ช่วย ป้าซี่ก็เลยมาเจียวเล่นๆ เก็บไว้เพราะว่าปรุงรสละ
You miss our house, dear?
อืม
New house.
น้องทัพทิมส่งวิดีโอมาให้ดูอยู่ค่ะ
Mm.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลงให้ดูนะคะ อัปเดตตอนนี้เขาเริ่มฉาบแล้วค่ะ ส่วนปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟแล้วก็เคลียร์กันแล้ว ก็มีบิลจ่ายเพิ่มไปนะคะ อืม คนมาดูบ้าน
Mm-hmm.
บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ด้านขวามือนะตรงมุมเลยนะ ตรงทางสามแพร่ง ป้าอยู่ที่นี่มาเจ็ดแปดปีนะคะ ยังไม่มีคนเอาเลยบ้านหลังเนี้ย
They still try to sell that?
อื ม
After so many years, they still try, huh?
อื ม
Amazing.
เห็นไหมมีอยู่หลังหนึ่งหัวมุมเลย ตรงแบบ อันนี้แยก ซ้ายขวาแล้วก็ทางตรง ตรงมุมเลยค่ะ ตอนนี้เขามาดูกันอยู่ คนมาดูเยอะ แต่ไม่มีใครเอา ดูเฉยๆ ดูจะ five year แล้วเนาะ five six year แล้วอะ
They're Kenya employee. And and if they make half price, a lot of people buy already, but they want full price and nobody will buy.
อืม อือฮึ
Yeah.
คิดบอกทำเลมันไม่ดีตรงเนี้ย แล้วเขาก็ยังขายราคาแบบเหมือนบ้านปกติ แทนที่เขาจะลด มันก็เลยอยู่อย่างเงี้ย
It's bad feng shui.
อืม
There's the, there's the, there's the road
อืม
into the house.
เมื่อกี้บอกฮวงจุ้ยไม่ดีหรอ
Mm.
มันมุมสามเหลี่ยม
Yeah.
อืม
Well.
เกิดกลางคืนใครมามามาขี่ชนเลย ขี่ทะลุบ้านไปเข้าไปเลย อืมปลา
Oh, you take.
เนาะไม่เอาใช่ไหม
No.
ผมคิดไม่เอานะคะปลา
Not much with my food.
ป้ากินไปแล้วครึ่งตัวเหลือครึ่งตัว ฝั่งหนึ่งกินไปแล้ว เมื่อคืน กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มี เห็นไหมดูแป๊บเดียวเขาก็กลับกันแล้วค่ะเนี่ย ให้ดู ไหมคะ มาดูกันค่ะเขาดูแป๊บเดียวบางคนไม่เข้าบ้านด้วยซ้ำเลยนะคะ ไม่เข้าไปดูด้วยซ้ำ บางคนไม่เข้าไปดูเลย แป๊บเดียวมาดูยืนอยู่แค่หน้าประตูเดี๋ยวป้าจะอ่าให้ดูบ้านนะคะ เดี๋ยวค่อยค่อยไปดูบ้านเนี่ย มาแป๊บเดียวก็ไปกันละ นี่ค่ะ หลังนี้ค่ะ เห็นไหมตรงมุมเลยอ่ะ ตรงนั้นไปก็จะไปแยกตรงด้านซ้าย อันนี้แยกด้านขวามันเหมือนเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ หลังนั้นหลังนั้นนะและที่มีรถจอดนะคะ คนดูแลในหมู่บ้านนะคะ แบบตัดยุงตัดหญ้าทำความสะอาดอะไรเงี้ย หลายปีแล้วนะคะ เขาก็ขายไม่ได้สักทีเลยค่ะหลังเนี้ย มีแต่คนมาดูค่ะ แต่คนมาดู เห็นไหมคะ มาแป๊บเดียว เขาก็ ไม่นั่นกันละ แป๊บเดียวอย่างเงี้ย ตั้งแต่พวกป้าอยู่ที่นี่มานะคะ จะจะหกเจ็ดปีนี้ค่ะเป็นอย่างนี้ เพราะอยู่บ้านหลังเก่าออกหลังนู้นเนี่ย สองปี
They make this house same year they make this house.
อืม
Hmm.
บ้านก็จะสไตล์เซมเหมือนกัน เพราะมันเป็นบ้านจัดสรรเนาะ แบบอาจจะนิดนึง แต่ส่วนใหญ่ก็ แบบเดียวกันนะคะซะส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ก็คล้ายๆ แต่เฟอร์นิเจอร์เลยแล้วแต่ใครจะซื้อ ไม่มีคนเอาอีกหลังก็ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงข้ามป้านี่บ้านคุณสิงคโปร์เนาะ แต่ถัดจากสิงคโปร์ไป บ้านใครไม่รู้ ตอนพวกป้ามาอยู่ใหม่ทั้งทุบทั้งลื้อทุบลื้อทุบลื้อเนาะ you remember แล้วก็เอาศาลเบลอเบล่าเลยนะใหญ่มาก ยังก็เถียงนา อันนี้ก็มาลื้อศาลออกไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ทั้งคนทั้งศาล อร่อยนะ
Mm-hmm.
หมู
Yeah.
ซุปเหรอแกง
I love it.
อืม
You tell me some chan inside.
อืม
Well, it's chicken. So now you have to give me some chan.
มี
Okay.
มันคิดบอกว่าไหนเธอบอกว่าสามชั้นลืม
Mm-hmm.
ลืมไปว่าแกงใส่เนื้อไก่
Now you have to give me.
นี่ไงสามชั้นอะ
Next week.
มีดเหรอมีสามชั้นอืม
Yeah.
นานแล้วค่ะไม่ได้ทำหมูสามชั้น
Globe.
กรอบเหรอ
Mm-hmm.
อือฮึ
Yeah.
ยิ่งอยากกินหมูสามชั้นกรอบ ต้องเริ่มเก็บของแล้วนะลุงคิด อ๋อนึกว่า
Mm?
we have to pack แล้ว
Have to.
start pack next week
Yes. Aha. Somebody come check.
โซดาก็ไม่กินข้าวตั้งแต่เย็นวาน She not eating the dinner to now. อืม ตั้งแต่เช้าเมื่อวาน อุ้ย
สมน้ำหน้าโซดา
ไม่รู้เป็นไรค่ะ แก่แล้วก็คงเบื่ออาหารมั้ง เห็นไหม อืม อร่อยไหมลุง
Mm.
ใช้ได้ไหม
Mm.
ไม่ใช่อาหารใหม่ อาหารในตู้ เย็น
I don't care.
อืม มี เอฟ ซี บอกว่า you good good luck for I you easy eat
Oh yeah?
อืม I'm say ว่าลุงคิดกินง่าย
Mm.
<coughs> easy easy eat
I like to eat.
อืม ไม่ easy คือแบบว่าไม่ some people ไม่
Mm-hmm.
eat this food ไม่ eat อย่างนี้ไง but you อืม
Oh yeah. Uh-huh.
ถ้าไม่เผ็ดมาก อ่ะ
Uh, this is too spicy, you cannot eat, and uh, this uh, have uh, bamboo inside. I don't like you mean that, yeah.
อืม
Yeah.
โอเค you full
No.
เอาเนื้อปลาไหมหืม
Huh?
เอาไหม
No. Thanks. Beat clip, please. Okay, together.
อยู่ก็ปิด
ก็
ไม่ต้องเซฟูดก็ได้
วันนี้นะครับสองคน Excuse me. ป้าเพชรซี่ลุงคริสกิน
ส้มตำ หมูปิ้ง ไข่เจียว ปู ปลาย่าง แกงหน่อไม้สดใส่ไก่ แล้วก็มีผักนะคะ ก็จะนี่ค่ะ สุดวันนี้นะซัดแต่ดอกแครเพราะว่าเก็บมาสดๆ แล้วก็มาลวกเองนะคะ กะหล่ำก็ยังไม่ได้กินเลยนะคะ ส้มตำก็ตำเองนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอ
แล้วเจอกันคลิปหน้า
ลาแค่นี้ไปก่อน อย่าลืม
อย่าลืม subscribe อย่าลืมเดระฆัง
โอเคนะคะ
โอเค แล้วเจอกันคลิปคลิปหน้า
เดี๋ยวก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Bye bye. Thank you for watching.